อยู่กันในเกม Minecraft กับผม Dark Fox นะเหมือนก็อยู่กับใน mod ที่มีชื่อว่า Alex Mob กันอีกเช่นเคยนะฮะ ก็ในคลิปนี้จะไปผจญภัยกันดีกว่านะฮะ ก็ ในบ้านก็จะมีเป็น raccoon หนึ่งตัวก็คือมันเข้ามาในบ้าน ผมก็เลยแบบขังเอาไว้เลยฮะ raccoon ตัวนี้ แล้วก็ต่อไปเออ เราเอาของเก็บนะฮะ อันนี้เก็บไป ก็ได้มาจากประตู Nether ที่มันพังอ่ะ พวกทองพวกนี้ฮะ แล้วก็อันนี้เก็บไปก่อนแล้วกัน ขวานเก็บไปด้วยฮะ แล้วก็ไฟแช็กเก็บไป กระดูกเก็บไปแล้วกัน นะฮะ โอเค ประมาณนี้ โอเค นั้นก็เริ่มการประจนภัยกันดีกว่าในคลิปนี้นะฮะ ไป let's go ปิดประตูด้วย แล้วก็ไอ้ตัวนี้ฮะ ผมก็ได้ประจำการนะฮะ ล่อเข้ามาในบ้านเลยนะฮะ มันไม่สามารถ tame ได้นะ ซึ่งผมใช้เนื้อของซอมบี้ในการ <laughs> ล่อมันเข้ามาในบ้านนะฮะ แล้วก็ถ้าเกิดเราให้เนื้อซอมบี้อ่ะมันจะทำการคำรามแล้วก็พวกซอมบี้มันจะหนีไปฮะ ซึ่งเป็น skill ที่ดีมากเลยฮะตัวนี้ปิดไปเลยฮะ เดี๋ยวมันออกมา เราจะขังไว้ในนี้แล้วกันนะฮะ เอาไว้แบบไล่พวก creeper ไง ผมก็ได้ไปเจอฮะ ด้านหน้านี้เลยฮะ มัน spawn เกิดแถวเนี้ยแถว biome มันเนี้ยแหละนะฮะ แล้วก็เออประตู Nether ที่พังก็อยู่ตรงนี้นะฮะ นี่ไง อยู่ใกล้ตรงหมู่บ้านเลยนะฮะ แล้วก็มีถ้ำด้วย ถ้ำนี้มี creeper อยู่ผมเห็นแวบๆนะฮะ เออแล้วของนี่ก็ loot ไปหมดแล้ว <laughs> นะฮะ เอ่อแล้วก็ตรงนู้นน่ะมันจะมีเป็น ravine นะฮะ ผมจะไปทำการเอ่อขุดพวกเหล็กแล้วกันนะฮะ กินก่อนแล้วกันนะ กิน <laughs> เป็นขนมปังนะฮะ มีปลาด้วยในน้ำโอเคนะก็ว่ายน้ำข้ามไปเลยนะฮะ เออขอดำน้ำดูสิ ผมชอบบรรยากาศใต้น้ำของเวอร์ชั่น หนึ่งจุดสิบหกจุดห้า มากเลยนะฮะ นี่ไงโคตรสวยเลย เออ ravine ต้องไปทางนี้นะฮะ ทางนี้แหละ ผมเจออยู่ฮะ ผมเดินมาอยู่ <laughs> ไป เราจะว่ายน้ำไปเลยนะฮะ ก็ในคลิปนี้ก็ชิวๆหรือเปล่านะ ใน part ที่สามนะ part นี้ ซึ่ง mod นี่คือจะเล่นแบบยาวๆนะฮะ ยาวๆไปเลย อาจจะสามสิบกว่า part ก็เป็นได้นะ เพราะว่า พวก monster ใน mod อันนี้มันเยอะนะฮะ เยอะมาก creeper นี่หว่าเนี่ยฮะ เป็น ravine ใหญ่มากฮะ แต่แป๊บนึงนะ หาทางลงแป๊บนึงนะฮะ ต้องลงแบบปลอดภัยด้วยนะ เดี๋ยวตายนะฮะ แต่ว่าผมชอบเสียงน้ำตกมากอะ่ะ มันโคตรสมจริงเลยฮะ mod เสียงสมจริงเนี่ย ชอบมากเลย แล้วก็ขุดไปทางนี้แล้วกันนะฮะ ไป โอ้ยมืดมาก มืดตึบเลย แต่ก็พอเห็นอยู่ฮะ นี่ไง เอา gravel นี่หว่า <laughs> เกือบไปละ เอ่อ creeper อยู่นี่นะฮะ เอ้ยบัดดีนาย มองหน้านะฮะ ยิงไปเลย <laughs> มามายิงไปฮะ เล็งแล้วก็ยิงเข้าไป เอาไปโดนด้วย เดี๋ยวก่อนนะ มันเปลืองปะเนี่ย โอเค ตายฮะ เรียบร้อย แม่ง creeper นี่แบบโคตรอันตรายนะฮะ ลงไปเลยฮึบ โอเค เจ็บหน่อยเดียวนะฮะ เอ่อ แล้วก็ตรงนู้น โอ้โห มืดมากนะฮะ อย่างมืดเลย เตรียม torch ก่อนละกัน จัดไป วางไว้ตรงนี้แล้วกัน torch นะฮะแล้วก็มีเป็นถ่านหินด้วยนะฮะโอ้โห ซอมบี้กับแมงมุมนี่ว่ะตรงนู้นอ่ะ เดี๋ยวขอขุดถ่านหินกันแล้วกันนะต้องการนะฮะ เอาไว้ทำเป็น torch นะฮะ มาขุดไปขุดไป เฮ้ยอย่าเพิ่งมานะแมงมุมอ่ะเหมือนจะมาฮะมาแน่ๆมันมาแน่ๆเลย นั่นไงมาจริงด้วยฮะ แม่งเอ๋ยตีไปแล้วฮะมาฟันเข้าไป ฟันไปตาย drop เป็นลูกตาปะไม่ drop นะฮะ โอเคช่างมันแล้วกัน ซอมบี้เหมือนจะมาหรือเปล่า มันมาไม่ได้ฮะมันติดน้ำอยู่ แต่ว่าเสียงน้ำตก <laughs> โคตรดังเลยฮะเสียงน้ำแบบดังมากแต่มันแบบสมจริงเดียวผมชอบนะ โอเคมาถ่านหินเรื่อยๆฮะ ขุดไปขุดไป ซอมบี้มันมาไม่ได้ดีไปฮะ มันโดนน้ำพัดอยู่ตอนนี้ โอเคเก็บเก็บเก็บประมาณนี้แล้วกันแล้วก็มีเป็นแมงมุมด้วยฮะมีเหล็กตรงนั้นด้วย เหมือนจะมีทางไปอีกฮะในเลวีนอันนี้ดีมาก ผมต้องทำการคิวซอมบี้ก่อนแล้วกัน <laughs> แม่งไหลฮะไหลไหลไหลเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ฟันไปเลยฮะ ฟันแบบชิวๆว่ะตรงเนี้ย <laughs> มันติดแล้วฮะซอมบี้ตายเรียบร้อยเก็บเป็นเนื้อเน่าด้วยฮะ เพราะว่าเหมือนจะมีเป็น เอ็น พี ซี สามารถแลกได้ฮะแลกเป็น emerald ปฏิ skeleton ยิงไป หลบหลบอ่าไม่โดนหรอกนายอ่ะยิงว่าวสิเพื่อนเอ้ยไม่โดนไม่โดนนี่ไงเรียบร้อยนะฮะ โอเคเฮ้ย creeper ป่ะน่ะ เมื่อกี้นี้ผมว่าใช่นั่นไงว่าละ creeper มาไปก่อนฮะ หนีก่อนหนีก่อนหนีก่อน ฮึบ มันลงมาปะลงน้ำด้วยฮะมันมานี่ละ เอาธนูยิงแล้วกันเอายิงโดนแมงมุมทำไมเนี่ยเฮ้ยจะยิง creeper เรียบร้อยฮะ จะยิง creeper สักหน่อย เฮ้ย creeper สองตัวเลย what the fuck โอเคตายไปเลยนาย แล้วก็เออเป็น string นะฮะตรงนี้เก็บไว้ก่อน ฮึบแล้วก็ creeper อีกตัวหนึ่งตรงนี้ มายิงไปแล้วฮะหนึ่งนัดเอาแมงมุมมานี่หว่าเฮ้ย แต่ก่อนนะนาย โอเคเฮ้ยฟันฟันฟันไม่โดนฮะ แต่แป๊บหนึ่งนะ creeper อย่าเพิ่งมานะ มันไม่เห็นผมว่า creeper ดีมาก ตายเฮ้ย drop ด้วย โอเคเก็บมาฮะต้องการมากๆอันนี้ แล้วก็ creeper มาแล้ว ยิงไปเลยเฮ้ยอย่าอย่าอย่าเพิ่งระเบิดเกือบไปแล้วไง เกือบตุ้มแล้วฮะ แล้วก็ตรงนี้มีทางไปปะ มีเหล็กฮะเหล็กเต็มเลยว่ะตรงนี้เหล็กเยอะมาก มีเป็นแมลงสาบนะฮะ โอเคขุดเหล็กก่อนแล้วกันเอามาสักเล็กน้อยฮะเหล็ก โอเคเก็บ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 แล้วก็ตรงนี้ฮะ ต้องรีบขุดแล้วเดี๋ยว monster เกิดในถ้ำนี้ แต่มัน jump scare อีกฮะ <laughs> โอเคมาขุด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 ต่อไป เรียบร้อยฮะเก็บมาเลยแล้วก็เออทางนี้มีอีกหนึ่งอันนะฮะหนึ่งบล็อกหรือเปล่า เออสองบล็อกนะฮะโอเคเยอะอยู่เยอะอยู่ เหล็กนี่แบบหาง่ายฮะหาง่ายมาก ในเวอร์ชันนี้ โอเคแล้วก็เออทางนี้ เหมือนจะมีทางไปฮะหรือเปล่าเอาทางตันนี่หว่า แล้วก็มีแมงสาบฮะวิ่งหนีไปละเฮ้ยมันวิ่งเข้าไปในรูตรงนี้แล้วก็ขังแม่งเลยฮะ อย่าออกมานะนายโอเคขังไปเลยฮะแล้วก็ปักไฟไปด้วย เดี๋ยวถ้าเกิดเราได้เป็นเออเครื่องดนตรีอ่ะเราจะมาทำการนะฮะให้มันเล่นแล้วกัน ตรงนี้ ผมก็ไม่รู้ว่ามันจะ respawn หรือเปล่านะ เออแล้วก็มีเหล็กตรงนี้ฮะ เฮ้ยอย่าเพิ่งร่วงลงไปนะฮะ โอเคขุดเหล็กมาฮะ ชิวๆคลิปนี้ชิวๆไปแล้วกัน มาเก็บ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  เออแล้วก็มีอีกฮะวิ่งมีทางไปด้วยตรงนี้ ปักไฟก่อนเอาทางตันนี่ว่ะ เออแล้วก็ตรงนี้ ไปต่อฮะ ต่อบล็อกด้วย ประมาณนี้ปะ มีเป็นเหล็กตรงนี้เออ ขุดทำทางก่อนแล้วกันกลัวร่วงลงไปฮะ อืมมันไม่ค่อยมีอะไรเลยอะแถวเนี้ย มันเป็นเลวีนแบบ ก็ใหญ่อยู่นะแต่ว่ามันไม่มีทางไปแล้วฮะ โอเคแล้วก็ต้องมาทางนี้ก่อน เออเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ <laughs> วางบล็อกก่อนเดี๋ยวร่วง เออมีทางไปอีกปะเนี่ยมีเป็นเหล็กตรงนี้ฮะ ผมจะเก็บเหล็กเออถ้าเกิดผมเก็บผมก็จะเก็บไปฮะถ้าเกิดผมไม่เก็บก็ <laughs> ช่างมันแล้วกันนะ ผมก็แบบเก็บไม่หมดหรอกฮะเหล็กอะ แล้วตรงนี้อะ มีทางไปอีกปะเนี่ย เออมืดตึบ <laughs> มืดตึบแล้ว น่าจะตันปะเนี่ยผมว่าตันว่ะ โอเคลงมาเลยฮะ ตันไหมตันจริงด้วยฮะ เป็นเลวินตันนะแล้วก็ด้านล่างเนี่ยมีทางลงไปปะ เออน่าจะตันเหมือนกันนะฮะเสียงแบบดังมากอะเสียงน้ำตกโคตรดัง <laughs> โคตรดังแล้ว หืม ไม่รู้ว่าเสียงผมมันจะค่อยหรือเปล่านะถ้าเกิดเสียงค่อยก็เดี๋ยวค่อยไปปรับให้มันดัง <laughs> ละกันนะในโปรแกรมอัด ในโปรแกรมตัดต่อสินะฮะเออ เดี๋ยวนั้นก็ขึ้นไปดีกว่าฮะเพราะว่ามันตัน <laughs> มันตันแค่นี้ฮะเลวิน โอเคนั้นก็ขึ้นไป ข้างบนเลยละกันนะฮะ มีเหล็กตรงนี้ด้วยเอามาเลยฮะ กี่บล็อกเนี่ยหนึ่งบล็อกนะฮะโอเค แล้วก็เออขอเป็นบล็อกหน่อยละกันเอาไว้ต่อตัวขึ้นไปนะฮะตอนนี้คือบล็อกหมดแล้ว มาขุดไปขุดไปขุดไป รีบแล้วเดี๋ยวมันมืดนะฮะในเกม เดี๋ยวพวก monster เกิดกันเยอะ โอเคประมาณนี้ละกันนะฮะแล้วก็เอ่อทำการต่อตัวขึ้นไปทางนี้ละกัน จะพอหรือเปล่าวะเนี่ยบล็อกอะ <laughs> ต้องต่อลองลองดูฮะว่าจะพอหรือเปล่า โอเคขึ้นไปขึ้นไป ติดปะเนี่ยมันติดด้วยว่ะต้องอ้อมมาทางนี้ฮะ ชึบ ชึบโอเคค้างคาวมันเต็มเลยว่ะในถ้ำนี้ แต่ก็ไม่เจอ cave centipede ก็ถือว่าดีฮะ โอเคขึ้นไปต่ออีกแล้วกัน พอปะเนี่ย เออพออยู่ฮะโอเคได้อยู่ได้อยู่ แล้วก็เออ เราจะไปทางนี้แล้วกันโอ้ยไปไม่ได้วะ <laughs> บล็อกหมดนะฮะแล้วก็ ขึ้นไปทางนี้เลย โอเคฮะ ผมไม่ใกล้มืดแล้วนี่หว่าในเกมอะ แล้วก็ตรงนี้มันเหมือนจะมี ravine อีกที่หนึ่งฮะมีแบบติดต่อกันเลยอะนี่ไงอีกที่หนึ่งฮะ ravine มีเหล็กด้วยโอ้ แต่ว่าอาหารผมจะพอปะเนี่ยอาหารแค่สิบเองอะ ไม่น่าจะพอแต่ว่าขอสักหน่อยแล้วกันนะขอสำรวจหน่อยแล้วกัน อยากรู้ว่ามันมีอะไรอยู่ในนี้ฮะ อาจจะเจอพวกม็อบตัวแปลกๆก็เป็นได้นะฮะ โอเคนั่นก็เอาเหล็กมาก่อนแล้วกัน ใกล้มืดละ เออมันจะมีพวกซอมบี้เกิดอะต้องรีบแล้วฮะ เดี๋ยวพวกซอมบี้มาเกิดมา แล้วก็ทางลงคือทางนี้เหรอนั่นก็ขุดลงไปเลยฮะฮึบ ประมาณนี้แล้วกันแล้วก็ เออไปทางนี้ โอเคลงไปเลย เฮ้ยเจ็บปะเนี่ยอื้อหือได้อยู่ได้อยู่ <laughs> ได้อยู่นะวิ่งมืดแล้ว เออปักไฟก่อนเดี๋ยว monster เกิด มีเหล็กตรงนี้ฮะด้านล่างลงไปเลยฮึบวางบล็อกอ่าเกือบตายอยู่นะ เออเฮ้ยเสียงซอมบี้ แต่แป๊บนึงนะ เสียงซอมบี้อย่าเพิ่งมานานาย เออมันจะมาทางไหนวะเนี่ย <laughs> เฮ้ยไม่โคตรกลัวเลยว่ะโคตรเสียวเลยฮะเดี๋ยวแป๊บนึงนะ เออเอาเหล็กก่อนฮะ เก็บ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  เหมือนจะมีเป็นถ้ำใหญ่ไหมตรงเนี้ย เป็นถ้ำใหญ่แน่นอนเลยนะเนี่ยมีรูเข้าไปด้วย ตัวนี้โคตรมืด แล้วก็เออ เราไม่มีไม้ดีกว่าเอ้าลืมมาไม้มา What the fuck นะฮะ ลืมได้ไงวะเนี่ย แม่งทอสหมดแล้วฮะตอนนี้เหลือแค่เจ็ดอันละ ไงดีไงดีไงดี <laughs> ขอขุดเอาเป็นบล็อกก่อนแล้วกันนะตอนนี้ฮะเอาไว้ต่อตัว เอามาเยอะๆฮะ โอเคประมาณนี้แล้วกัน แม่งลืมตัดไม้มาเฮ้ยซอมบี้มาแล้วสวัสดีนาย ลงมาเลยนายอ่ะลงไปลงไปลงไป อย่าอย่าเข้ามาเฮ้ยตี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 มันตียากมากฮะในมือถือโอเคได้อยู่ได้อยู่ แล้วก็เออทางนี้มีทางลงมาด้วยไหมผมไม่ลงแล้วกันเดี๋ยวตายฮะ ไม่ได้เลย เออแล้วก็ข้างในนี้อ่ะ เหมือนจะมีทางไปอีกฮะ ปักไฟโอ้โห creeper <laughs> เต็มหน้าเลยเดี๋ยวกันนะ ต้องยิงแล้วฮะงานนี้ต้องยิงแล้ว โคตรเสี่ยงอะถ้าเกิดไม่ยิงอะ เฮ้ยซอมบี้ซอมบี้ไปเลยไปเลย โอ้มันแค่หกแค่แปด damage เองอะธนูอะ damage เข้าน้อยอยู่ฮะเฮ้ยซอมบี้เด็กซอมบี้เด็ก เย้ยเย้ยอือหือมันต้องยิงนะฮะเพราะว่ามันฟันยากมากซอมบี้เด็กอะเอาเฮ้ยหายไปละ เอาเฮ้ยมันไปไหนเนี่ย เอ้า what the โอเคมันอยู่นี่ฮะยิงไปเลย ตายเรียบร้อย โอ้แม่งอาหารจะหมดแล้ว เดี๋ยวขอเดินสักครู่หนึ่งครับตรงนี้เฮ้ยชิบหาย skeleton skeleton เฮ้ยดีเลยฮะต้องการธนูด้วยต้องการลูกศรนะฮะ มาเข้ามาเข้ามา โผล่มาเลยนายยิงไปเลยมา แลกกันหน่อยเอาไม่โดนนะฮะมีการซิกแซก นะขอฟันละกันเรียบร้อยตายนะฮะโอเคกินไปกินไป เออมันไม่มีอะไรเลยฮะในถ้ำนี้นะ <laughs> มีแต่พวกซอมบี้เนี่ยเต็มเลยฮะตอนนี้โอเคฟันเลยฮะฟันเลยฟันเลย มาเข้ามาเข้ามามาอื้อหือมันตีไม่โดนเย้ย หลังก็เข้าฮะผมกลับดีกว่าว่ะ ตอนนี้ก็เช้าแล้วในเกมเนี่ยเช้าแล้ว <laughs> ผมรอจนถึงเช้าอ่ะแล้วก็ซอมบี้กับ skeleton ก็มาเอาติดไฟฮะซอมบี้เย้ยเย้ยแรงมากแรงมาก มาตีผมโคตรแรงเลยว่ะ เฮ้ยอย่าเข้ามาสินายแต่ขอเคลียร์พวกซอมบี้ก่อนนะ ตอนนี้ โอเคตายไปแล้วฮะซอมบี้แล้วก็ skeleton ทำไมมันไม่โดนไฟไม่ได้ skeleton นะเฮ้ยซอมบี้โดนไฟแล้วฮะ เฮ้ยมันมากี่ตัว <laughs> มาโคตรเยอะเลยนะฮะ เฮ้ยนายตายไปเลยนายอะ skeleton เรียบร้อย แล้วก็เออเก็บโครงเก็บของก่อนฮะ แม่งขนมปังจะหมดแล้วเหลืออันเดียวแล้วฮะขนมปังตอนนี้ เราต้องขึ้นไปข้างบนนี้ เออบล็อกเราพอปะเนี่ย ยี่สิบหกบล็อกก็อาจจะพออยู่นะต้องลองดูฮะโอเคแล้วก็ขึ้นไปเลยขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป จะพอหรือเปล่าเนี่ย น่าจะพออยู่ละมั้งนะฮะเอ้ยพอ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 ฮะพอพออยู่ นั่นก็กลับไปที่หมู่บ้านแล้วกันเพราะว่าตอนนี้คืออาหารหมดแล้วนะฮะ ต้องการอาหารแบบเป็นอย่างมากเลย มีแค่อันเดียวฮะขนมปังตอนนี้ ทางกลับคือทางนี้ฮะแต่ว่าต้องระวังหลุมด้วยเดี๋ยวร่วงลงไปเฮ้ยมีวัวตรงนี้ ขอเนื้อแล้วกันนะเอาขวานสับฮะมันสิบ damage เลยถ้าเกิดกระโดดติดขี้นะฮะ มีวัวอีกวะเนี่ยต้องการเนื้อวัวนะฮะมีไหมมีไหม ตรงนี้ไม่มีนะฮะ นั่นก็กลับไปที่หมู่บ้านแล้วกัน ตรงนี้ฮะ เอ่อตรงนี้เหมือนจะเป็น ที่เลี้ยงแกะกับม้าปะเนี่ย ใครมึงเลี้ยงแกะกับม้าไว้ด้วยกันวะเนี่ย เฮ้ยมีเป็นฟางข้าวเอ้าได้อยู่ฮะนั่นก็โด้มาเลยแล้วกันมีแรคคูนด้วย อย่าเพิ่งมาขโมยอาหารนะแรคคูนนะมันชอบขโมยฮะไอ้พวกนี้ เนี่ยมันมาแล้วมันมาแล้วเฮ้ยอย่านะอย่านะ เราไม่อยากฆ่านายอะเพื่อน โอเคฮะมาเราขอแล้วกันมีการมองหน้านะแรคคูน แล้วก็นี้ โดมาให้หมดนะ โอเคเก็บมาหมดละแล้วก็ทำการกลับดีกว่าแล้วก็ทำเป็นเนี่ยฮะเป็นข้าวก่อนประมาณนี้เลย แล้วก็เออกลับบ้านทางนี้ฮะ กินก่อนหมดละ โอเคหวัดดีนายและคูณกับพวกแกะนะฮะ โอเค ตอนนี้คือก็มาถึงที่บ้านแล้วฮะ แล้วก็ผมก็เออมีเนื้อซอมบี้อยู่นะ แต่ผมจะทำการนะฮะ ทำให้ดูแล้วกันว่ามันสามารถคำรามได้ฮะ นี่ไง แต่แล้วกดไปแบบนี้ฮะ นี่ไง มันสามารถคำรามก็ ถ้าเกิดมันจะมีพวกซอมบี้หรือไม่ก็ skeleton ไม่ก็ creeper อยู่แถวนี้มันจะวิ่งหนีเลยฮะ เออ ซึ่งดีมากกับไอ้เจ้าตัวนี้ฮะ โคตรชอบเลยอะ มันเหมือนหนูแล้วฮะ เหมือนหนูแล้วเนี่ย แต่มันตัวใหญ่กว่าหนูฮะ โอเค เปิดประตูแล้วก็ปิดด้วยเนี่ยมันเข้ามาทางนี้นะฮะ เออ แล้วก็จะทำเป็นขนมปังแล้วกัน เพราะว่าขนมปังตอนนี้คือหมดแล้วฮะ อาหงอาหาร <laughs> กินหมดเลยอ่ะ โอเคมา ต้องการแบบเยอะๆเลย ครับไม่หมดนะฮะ ประมาณนี้ แล้วก็เออกินก่อนแล้วกัน แล้วเราสามารถให้อาหารได้ปะเนี่ย ให้อาหารและคูณได้ปะ ต้องลองดูฮะ เออ เฮ้ย ให้ได้ว่ะ โอเค นั่นก็ เออ ต้องรีบปิดประตูแต่มันเข้ามา <laughs> ลักขโมยของนะฮะในนี้ เออ เฮ้ย เรามีฟางข้าวอยู่นี่ว่ะ นี่ไง แป๊บนึงนะ เอาไม้มาก่อนฮะ แล้วก็ เออ เอาฟางข้าวมาสัก ให้หมดเลย <laughs> เอามาให้หมดเลยแล้วกันนะฮะ เอาไว้คราฟเป็นขนมปังนะฮะ โอเค นี่ก็เก็บไป เก็บไป ดวงตา spider เก็บไปฮะ มีอยู่แค่สองอันเองอะ ดวงตา spider มันหายากมากฮะ ก็คือมันสามารถใช้ tame เออ เป็นตัวต่อฮะ เป็นตัวต่อใน biome ทะเลทรายอะ เดี๋ยวผมจะพาไปดูในคลิปนี้เลยฮะ ใน biome ทะเลทรายนะฮะ เอ่อ ประมาณนี้แหละ แล้วก็ เอ่อ แป๊บนึงนะ เอานี้เก็บไปก่อนสินะ lapis เก็บปิดประตูด้วย เดี๋ยวไอ้นี่มันเข้าไปลักของนะฮะ แล้วก็ craft เป็นขนมปังเพิ่มแล้วกัน ขนมปังอยู่ตรงนี้นะฮะ เอามาเลย ชึบ ได้มา ห้าสิบแปด อันนี้ก็ถือว่าเยอะมากเลยฮะ มา ประมาณนี้ แล้วก็อันดับต่อไปฮะจะไปทำการนะฮะ ไปที่เขตไบโอมทะเลทรายแล้วกันนะฮะ อ่า โอเค ไปฮะ เออ ผมต้อง warp ไปสิฮะ เพราะว่าเดินไปนี่ไกลมากฮะ ตั้งพันกว่าบล็อกเลย โอเค นั้นก็ warp ไปเลยนะฮะ ที่ biome ทะเลทรายนะฮะ แล้วก็ต้องรอให้มันโหลด map ด้วย เดี๋ยวเกมจะ crash นะฮะ ตอนนี้ ตรงนู้นไง ด้านหน้าฮะ เป็นตัวต่อ แล้วก็มันติดกับ biome savanna ซึ่งจัดว่าดีมากฮะ มีจิงโจ้ด้วยตรงนู้น แต่เราขอไปดูไอ้ตัวต่อก่อนนะฮะ นี่ไง ก็คือเราสามารถ tame มันได้ฮะ ตัวต่อตัวนี้ต้องใช้เป็นดวงตา spider ในการ tame มันฮะ แต่มันต้องใช้เยอะอะ ใช้เยอะมากๆฮะ นี่ไง มันจะไม่ตีหรอฮะ โคตรน่ารักเลยนะฮะ เออ มันจะล่าแค่แมงมุมเท่านั้นนะฮะ เจ้าตัวต่อนี้ฮะ โอเค ปล่อยให้มัน <laughs> เดินไปก่อนเลยแล้วกันนะฮะ เดี๋ยวเราค่อย tame ถ้าเกิดเรามีเป็นดวงตา spider ฮะ แต่ว่าตอนนี้คือเรามีแค่สองอันเองอะ <laughs> ในบ้านอะนะฮะ แล้วก็เออ biome นี้มันจะมีเป็นงูหางกระดิ่งฮะ ซึ่งเราสามารถเอาหางกระดิ่งอะมันมาทำเป็นเครื่องดนตรีให้เจ้าแมลงสาบได้นะฮะ แต่ก็ขอหางูหางกระดิ่งก่อนละกัน จะเจอปะเนี่ย เฮ้ยนั่นมันนก roadrunner นี่หว่า นี่ฮะ เออเราสามารถฆ่ามันเพื่อเอาขนแล้วก็สามารถทำเป็นรองเท้าของ Road Runner ได้แต่ว่าผมยังไม่ฆ่าฮะตอนนี้นี่ไง นก Road Runner มันชอบล่างูหางกระดิ่งนะไอ้พวกนี้ แต่ก็ยังไม่เจองูหางกระดิ่งอะอยู่ไหนฟะเนี่ย นั่นก็ต้องวิ่งหาต่อไปใน biome ทะเลทรายนะฮะนั่นก็ไปกันเลยฮะ let's go มีแต่พวกตัวต่อพวกนี้เต็มเลยนะฮะ ทางนี้มีปะไม่มีนะ เอ่อหายากมากเลยฮะ มันตัวเล็กอะแล้วมันก็กลืนกับทรายนะฮะ ตรงนี้ก็เป็นสวรรค์หน้ามันไม่เกิดฮะมันเกิดแต่แถวทะเลทรายเท่านั้น เอ่อแถวนี้มีปะเนี่ยต้องวิ่งหาดูฮะไป ตรงนี้ก็เป็นสวรรค์หน้าอีกแล้ว แล้วก็มีเป็นแมงวันตรงนี้หนึ่งตัวนะฮะ แล้วทางเนี้ย เหมือนจะเป็นถ้ำปะตรงนี้ฮะเดี๋ยวก่อนนะ มีถ้ำทะเลทรายนะฮะ โอเคผมจะไม่ไปฮะเพราะว่ามันอันตรายมาก <laughs> ในถ้ำอันนี้ เอ้ยงูหางกระดิ่งอยู่ไหนฟะเนี่ยหาไม่เจอแล้ว หรือว่ายังไม่ spawn หรือเปล่าต้องรอให้มัน spawn อะ ต้องเดินแถวเนี้ยนะฮะ รอให้มัน spawn อีก แถวนี้ก็ไม่มีเป็นเขต biome สวรรค์หน้านะฮะ เออแล้วตรงนี้อ่ะมันใกล้มืดแล้วในเกมอ่ะต้องรีบแล้วฮะ เดี๋ยวพวกซอมบี้เกิด แล้วทางนี้มีปะ เออมันก็ไม่มีนะหาไม่เจอเลยเฮ้ยนี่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 โอ้โหเกือบไปละเกือบไปละโอ้โหมันโคตรเนียนแล้วนี่ไงเจอละ พิษมันแรงมากฮะต้องระวังแล้วก็ยิงไปเลยฮะยิงไป ได้อาชีพเป็นด้วยเฮ้ยอย่าอย่าอย่าเข้ามา <laughs> เกือบไปละ drop ของนะ drop เป็นเออหางกระดิ่งมันฮะนี่ไง ผมก็ไม่รู้ว่าใช้กี่อันฮะ แล้วก็เออด้านหน้าบีกนี่หว่านี่ไงเฮ้ยมีตั้งเยอะแล้วตรงนี้สามตัวเลยโอเค แล้วก็ยิงไป นัดเดียวตายเลยอะตอนนี้ฮะ มายิงไป drop ปะ drop นะฮะ มัน drop เป็นบางตัวเหรอวะเนี่ยแต่ก็ได้อยู่ฮะ เฮ้ยแล้วก็หมู่บ้านตรงนี้มีหมู่บ้านวิลเลเจอร์ด้วยยิงงูก่อนละกันเฮ้ยเรามาเจอหมู่บ้านนะฮะ เป็นหมู่บ้านทะเลทรายตรงนี้โว้ โอเคฮะตรงนี้คือมีเป็นที่ warp ด้วยผมก็ทำการนะฮะ อันนี้มาละเปิดที่ warp ไปแล้วฮะตอนนี้ แล้วก็เอ่อตรงนี้มีอะไรเนี่ย เหมือนจะเป็น คอกปะคอกพวกสัตว์นะฮะตรงนี้ โอเคนะขอไปดูก่อนแล้วกันนะ ผมก็ loot ของมาบ้างแล้วฮะ <laughs> ตอนนี้ มีของให้ loot ปะเนี่ยหวัดดีฮะพวกแกะกับม้านะฮะ เฮ้ยสวยปะสวยมากกันในนี้ เขาสร้างได้สวยมากอะ mod นี้ฮะ แล้วก็เอ่ออันนี้มีเป็นฟางข้าวกับไอ้บล็อกอันนี้ไม่เอาฮะ เดี๋ยวเอาแค่ emerald ก็พอแล้ว <laughs> มาโดพวก emerald ฮะอย่าออกมานะแกะ แล้วก็ฝั่งนี้มีเป็นถ้ำปะตรงนี้แล้วนายไปติดอยู่ในนี้หรือเปล่าเนี่ย แล้วก็ปล่อยออกมาฮะ แลกของได้ปะเนี่ย มีการใส่หัวนะฮะเฮ้ยทำไมมันแลกไม่ได้อะ เอ็น พี ซี ใน biome เนี้ย ตรงนี้เอ้าล่วง <laughs> มีเป็นแปลงผักนะตรงนู้นอะ เออแล้วคนนี้อะแลกได้ปะ เออมันมันใส่หัว <laughs> ทำไมอะ หรือว่าต้องถือ emerald หรือเปล่านี่ฮะ มันก็แลกไม่ได้อะทำไมแลกของไม่ได้อะ อันนี้ก็ไม่รู้ฮะ <laughs> ผมก็แบบไม่รู้นะ เออแล้วก็บ้านหลังนี้อ่ะมีของหรือเปล่านะฮะ มีเป็น เอ็น พี ซี ป่ะมีฮะหนึ่งคน มีเป็นไม้กระติกแล้วก็มีเป็นเอ่อ emerald เออมันมีอันนี้นะฮะ flint กับขนนกนะฮะ นั่นก็เก็บขนนกมาก่อนละกันเผื่อใช้ได้นะฮะในอนาคตเผื่อแบบไป craft อะไรได้นะฮะ ได้ achievement ด้วยแล้วก็เนี่ยมีเป็นขวดเวลอยู่อันนึงเก็บมาเลยฮะ นี่ก็เป็นลูกศรเก็บมาเก็บมาต้องการฮะอันนี้ก็เป็นเฮ้ย crossbow โอ้เก็บมาเลยแล้วก็เป็นลูกศรกับเหล็กแล้วก็มีขวดเวลฮะหนึ่งขวดรวมเป็นสองขวดแล้วตอนนี้ เก็บมาลูกศรนะฮะต้องการแล้วอันนี้ ลูกศรกับไอ้ขนนกนะฮะแล้วก็มีไข่กับ flint <laughs> ตรงนี้เก็บมาเก็บมาเก็บมา อันนี้ก็เก็บมาด้วยฮะขนนกเนี่ยเก็บเก็บเก็บได้มาห้าอันฮะแล้วก็เนี่ย emerald เก็บมาเลยได้มาสี่อันแล้วฮะตอนนี้ เออตรงนี้คือเป็นบ้านที่สวยมากนะ นั่นก็ขอมาอยู่ชั่วคราวแล้วกันในตรงนี้ฮะ อ่าอันนี้เก็บไปก่อนแล้วกัน เอาเป็น crossbow มาลองเล่นดูสิ มันยิงแบบไหนอะผมยิงไม่เป็นนะ crossbow อะ มันใช้ยากอะผมว่านะเนี่ยมันต้องกดแบบนี้แล้วก็ยิงอะมันใช้ยากมากนะมันช้า มันช้ามากเลยแต่ว่ามันแรงนะแต่ว่ามันช้าเป็นข้อเสีย โอเค นั้นก็ประมาณนี้ฮะในคลิปนี้ เริ่มเหนื่อยแล้ว ถ้างั้นสำหรับในคลิปนี้ก็มีกันเพียงเท่านี้ก่อนแล้วละกันผมก็ชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ให้ด้วยกันนะก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าละกันก็บ๊ายบาย